ขออนุญาตสู่รายการห้ามาเนี่ยครับ สุดในในตอนนี้นะครับ ไอ้คนที่มุงกันตากรายการนี้ มาเลยนะครับโอเค โอเค ว่าคุณตีและก็คุณมิชานะครับคุณตี ดาราด้วยนะครับคุณตีใช่เรื่องของโคฟว่าปาซูเปอร์ไวครับ พิธีกรของเรานะครับสู่ตอนนี้นะครับก็จะนำคุณโบราณของผงซาฟอร์บิสเอเซล และคือคุณดิงไอโซนารีเจ้าของถือดือแป๊กซี่ ได้ละจะอันดับกระดาษไหนครับหน้าที่ได้อยู่ในห้าอันดับที่เดียวห้ายน นี่ร้อยคำตอบครับ ฮือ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  ไม่อยู่ครับ ตอบว่า ตอบว่านางชดานางชดา ก็อยู่ในห้ายนนะครับ อยู่ครับ อยู่ครับ โอ้โห สุดท้ายนะครับคะแนนสุดท้ายครับ ขอให้เป็นใบเฟิร์นนะครับขอ ขอให้เป็นไอ ไอ ในฝันได้เล่นเอา ไอ้ทรงทรงละลงทรงละนะครับจะอยู่ในห้ามหานิยมทางออกก็คือ ครับ ตอบว่านะครับ ทิศวาสนะครับทิศวาสนะตอบแล้ว ยุม ทิศวาสก็อยู่ในห้ามหานิยมนะอือ ไม่อยู่ครับ
ครับ ไม่มีคนถูกครับในข้อนี้
โอ้โหเดี๋ยวก็ช่วงหน้าครับเมื่อก็เดี๋ยวครับหรืออีกละครสี่เรื่องนะครับที่อยู่ในห้ามหานิยมห้าแต่ได้ไง หรืออีกสี่ หรือละครสี่เรื่องเข้าอยู่ในห้านิยมนี่ก็ดูจริงๆครับแล้วก็ครับหรืออีกละครสี่เรื่องเข้าอยู่ในอันดับไหนก็ดู ดูครับหรืออีกสี่อันดับดูครับเดี๋ยวสุราครับเดี๋ยวก็ต่อครับ หรือละครอีกหรือละครอีกไม่นานถึง นะครับเมื่อ ดูตายถึงหกอันดูดูเดี๋ยวก็ดูครับสักครู่ครับ และแม้จะถึงสี่ละครด้วยกันเลย ครับโอเค เราดูละครนี่ตรงนี้ก็กลายเป็น ครับ แล้วคุณผู้ชมครับหรืออีกสี่ละครนะครับสี่ละครนี่อยู่ในห้ามหานิยมได้แก่ คู่แค้นแสงลับนี่ก็ใช่ครับ โอเคครับโอเคครับคุณผู้ชมครับ หรืออีกสี่ละครเหรอ หรืออีกละครหรืออีกสี่เรื่องที่อยู่ในห้ามหานิยมโอเคหรืออีกละครสี่เรื่องเข้าอยู่ในโอเคครับ หรืออีกละครสี่เรื่องเข้าอยู่ในห้ามหานิยมได้แก่สุขแท้แสงลับ กาวกระจัน บางกระจำ เครื่องเพ ครับหรืออีกละครสี่เรื่องนะครับที่อยู่ในห้ามหานิยมก็ดู คือดู แล้วก็ครูครับหรืออีกหรืออีกละครสี่เรื่องให้อยู่ก็ดูละครหนังก็ดูครับ หรืออีกละครสี่เรื่องที่อยู่ในห้ามหานิยมเนี่ยก็เปิดได้นะครับ หรือหรืออีกสี่เรื่องนะครับที่อยู่ในห้ามหานิยมได้แก่สุดแท้แสนลับ คาสลินแล้วก็ดู เขาเราก็ดูอีกครับเขาขอบคุณครับและแอกคุณผู้ชมครับไออิท ครับ ครับโอ้หรืออีกละครสี่เรื่องให้อยู่ในห้ามหา คู่คู่ชมครับหรืออีกละครสี่เรื่องให้อยู่ในห้ามหานิยมได้แก่ สุดแท้แสนรักข้าคณิน บากระจำ และเครื่องแพรครับ ห้ามหานิยมอันดับที่สี่ก็คือโรมพิยดาโรมพิยดานักแสดงจากช่องเรื่องเรื่องแรก ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่ง ซึ่งหนังในปีห้าแปดด้วยครับ และอันดับที่เก้านาคีละครจากเก่า ซึ่งครั้งแรกในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเรื่องราวของคือแปดคืน เรื่องกับปีมูก็ซิล่าคิงคอง และหลังจากนั้นภาคสองนาคีสอง อันดับที่แปดคิสบาเป็นละครจากบริษัทเอสจำกัดในปีสองพัน ผู้กับป้ากระวักและคุณชื่อว่าคุณเขตที่ครับคือรักของครับลุงอารุและคุณฮัดดี อันดับที่เจ็ดก็คือทีชายคนนี้ไม่ใช่คู่พิเศษ เป็นเพลงของพิชิโร่เรื่องราวของของติ๊ก เรื่องราวของ จากการที่แบบซึ่งท่านแรกในปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็จะหนีที่โด่งดังที่สุดปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อันดับที่หกก็คือ นิขิตคิสยา ละครเรื่องนี้จะประกาศปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อยากเข้าสู่มหานิยมนะครับสู่คะแนนตอนนี้นะครับพี่ตีนะครับเรื่องของเซอร์โบโคเทครับ ส่งคุณโบวากระสุนของเกียรตินะชูสุกการุณิครับ และขยอยู่ย้ายไปเลย และมาจนถึงก็คือนะครับ มาจนถึงก็คือเป็นนักแสดงนะครับคุณโซนาลีนะครับซึ่งของเซงกโลสดากิ่งซ่องรู้สึกเทียซาสแตของตัวเอง พิธีกรโลตัสครับที่ได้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 จัดอันดับแล้วครับ เออ อ่ะครับ อันดับที่ห้านะครับอันดับที่ห้าข้างคณินอันดับที่สี่นะครับเครื่องแพงอันดับสามมาชดา อันดับสอง อันดับสองก็คือนะครับ อันดับสองสุขแค่แสนรักแล้วก็ อันดับหนึ่งก็เป็นอย่างนะครับอันดับหนึ่งก็เป็น และและอันดับหนึ่งอย่างดาปะจังครับ ก็เป็นละคร นะครับอันดับห้านะครับ ห้าครึ่งแคนอันดับสี่นะครับอันดับสี่มากระจังอันดับสามนะครับ อันดับสามนะครับนัชดาอันดับสองสุขแค่แสงละอันดับหนึ่งก็เป็นทีมกันใหญ่ทีมชายคนนี้ไม่ใช่คู่พิเศษเปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ เป็นขึ้นมาเป็นและ ครับ ละครเรื่องนี้นะครับอันดับที่ห้าสังทอง อันดับที่ห้านะครับทีมชายคนนี้ใช่คู่พิเศษอันดับสี่สุขแค้นสนะอันดับสามห้ากระดินอันดับสองครึ่งแคนอันดับที่หนึ่งก็คือข้างกระดินสุขแค้นแสงรัก ทีมชายคนนี้ไม่ใช่พิเศษนะครับเป็น แต่ก็ต้องพี่ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษต้องตีคือชาย แต่ก็ต้องเพลงกันอาจารย์ดื้อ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 ดาวกระจังดาวกระจังดาวกระจัง ครับ อีช่อมาที่เขากกช่อดู เด็กชายเรียวดูตอนดูหัวท้ายให้ก่อนนะ ครับดูไม่ใช่จริงชายคนนี้ไม่ใช่คู่วิเศษและมาด้วยนะครับจริงชายคนนี้ใช่วิเศษครึ่งแทนและก็ถึงแทนแสงรัตนะครับ
ผมยังไม่เฉลยเลย ผมดูตาคุณออกคุณเอ เตรียมตัวให้ดีน้องเอ้ย โดนรอบสองแล้วเนาะ อันดับ
และที่ห้าเป็นละครที่เด็กดิ้นสุกๆตั้งแต่เรื่อง
ดาบเจ็ดสี
เทียนชัยคนนี้ไม่ใช่คุณเสครับ อันดับที่หนึ่งข้ากระดิ่งอันดับสองคือแขอันดับสาม นากระจังอันดับสี่สุขเสนะอันดับห้าก็คือเจียดาครับและอันดับหนึ่งราชดา อ่าหนึ่งนะครับอันดับห้าบุกอันดับห้านากระจังอันดับสี่อันดับสี่ก็คือบุตรเทนะครับอันดับสี่ข้ากระดิ่งอันดับสามอันดับสี่ข้ากระดิ่งอันดับสามคือแทนอันดับสอง บากระจังอันดับหนึ่ง ราชดา ครับแล้วก็อันดับหนึ่งนะครับหมดล่างหมดเลยนะครับอันดับในมุเท อันดับห้านะครับห้ากระดิ่งอันดับสี่นะครับที่แทนอันดับสามราชดาอันดับสองดากระจังอันดับหนึ่งสุขแคสรับโอเคไม่เปลี่ยนแน่นะครับ ไม่เคยดูเวลากระจังดาวกระจังดาวประดังโรบิน หนึ่งหนึ่งครับไม่เคยดูช่องโมโนอย่างนั้น ดอกดาวกระจันแล้วก็ ไอ ละครสุขแคสระข้างกระดินนะครับ โอเคนะครับ
สี่ยอดกุมารคุณอีฟดาบเจ็ดสีกรีเจ็ดแสงคุณลูลูสี่ยอดกุมารเหมือนกัน
โอ้โห แล้วคือ โอ้โห
เอาละครับมีคนถูก
ผู้คนสุขครับ คุณแพนนะครับ
ผมยังไม่ได้เฉลยเลยผมยังไม่ได้เฉลยเลย
นาชนะคุณดูเนี่ยลองดูนะครับดากระจังราชดาบากระจังหรือสุขแคสแสงรักนะครับ อันดับที่ห้าเป็นละครที่เด็ดที่สุดๆก็คือเรื่อง สุดแท้สานะครับ อันห้ามหานิยมอันดับที่ ห้ามหานิยมอันดับที่ห้า สุขแท้สรักเป็นละครที่โด่งดังซึ่งขึ้นครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่โด่งดังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในปีโด่งดังก็คือคือเครื่องการโด่งดังที่สุดปีสองพัน แล้วก็และก็โด่งดังที่โด่งแล้วก็บุกการโด่งดังที่สุดปีสองพันห้าแต่เป็นละครเป็นละครที่โด่งดังไม่คือปีสองเป็นละครที่เป็นละครที่โด่งดังที่สุดปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดละครเรื่องนี้ได้รับรางวัลสกุณีองค์ได้รับรางวัลโทษ ละครเรื่องนี้ได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำ เข้าอยู่ในอันดับที่ห้า ครับ อันดับที่ห้านะครับสุดแท้เสรัตถูกต้องนะครับดูผ้าและเครียด เลยอันดับที่สี่ พึ่งแพ นันชดา และบากระจำ
สี่ยอดกุมารเหมือนกัน เอาละครับ
อันดับที่สี่ อันดับที่สี่เป็นละครที่เรตติ้งสูงสุดในเรื่อง
ได้แก่เรื่อง
นักในเรื่อง ดาน
กรอบเพชร
นาชาดาครับ ไม่มีใครถูกครับ ห้าหมายืนอันดับที่สี่ก็คือนาชดาเป็นละครซึ่งซีซั่นแรกที่สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปีที่โด่งดังที่สุดปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับละครเรื่องนี้ซึ่งระหนังที่ดัดละครเรื่องนี้ด้วยครับ ถ้าก็อยู่ในนาชดาแค่แค่นาชดาถ้าอยู่ในอันดับที่สี่ อันดับที่สี่ก็คือเรื่องไอ อันดับที่สี่นะครับ ไอ้ดันชดาไม่มีใครผิดนะครับโอ้โห ดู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 ว่ามีนะครับนี่ยังยังอยู่มียังเรียนอยู่นะครับ ครับมาสีนะครับ นะครับโอ้โหไอ้ก็ดูว่า ครับมียังมีอยู่นางมีอยู่ โอ้โห ครับช่วงหน้ารักษนะครับยังมีอันนี้อยู่นะครับนะครับหรือสารดัสามสองหนึ่งภาษาดีตอนนี้ครับลาสักครู่ครับ